นึงนะเดี๋ยวขอปรับไมค์ก่อน
เดี๋ยวปิงบานมากด
ใช้แบบกดก็ได้
ไอเหมียวไอเหมียวปรับไม่เดี๋ยวนี้ <laughs> นี่เป็นคำสั่ง
แว่
แล้วมันก็ปิดพัดลมสักก็ดีนะ
ใช่ปิดพัดลมซะ
โอ้ยร้อนไม่เอา
อย่าบน
แป๊บนึงปรับไมค์ก็ได้
ก็ไปปรับใหม่ซะ
ใช่
ปรับไมค์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ตอนนี้
ก็คิวคิวอยู่
ปรับบูทน้อยๆอ่ะ
กดหน่อยหน่อย อ่ะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบสี่วิ
แป๊บนึง
อ้าวเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
<laughs> เริ่มแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วรถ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 อยู่ไหนวะรถรถรถ
แป๊บนึง
เฮียรถไม่มีไปแล้ว
รถอยู่ไหน
ผมเดินตามจัดโคล่าตอนนี้ผมไม่รู้
<laughs> เจมขับเก่งใช่ไหมเจมเจมขับเลยเดี๋ยวเราเราซ้อน
เฮ้ยปิงน้อยรีบรีบเล่น
โอ้ยปิงมาแล้วปิงมาแล้ว
กำลังมาปิง
เฮ้ย
เจมเจมขับเจมขับเจมขับ
เจอแล้วรถเต่า
ใช่ เฮ้ยขออยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
อ้าว เอา
เจมส์ขับ
เฮ้ยขึ้นไม่ได้เออได้ละได้ละอ้าวเฮ้ยหลุด หลุดโอเค
เย็ดเย่ได้แล้ว
เฮ้ยหลุดอีกแล้วทำไมวะโอเคได้ละ
เอาเลย
แหลกค้าง
เฮ้ยเฮ้ยรอด้วย
ค้าง
ปิงปิงขึ้นอีกแล้วปิงขึ้น
ปิง
เจมส์
ปิงขึ้นอีกแล้วตอนนี้เจ็ดแล้วนะ
แย่
<laughs> ปิงขึ้น
ปิงกูห้าร้อย
ยิงยิง
เฮ้ยช่วยบอสหน่อยบอสจะตายแล้ว
ปิง ปิงสี่ร้อยกว่าแล้วโอ้
ทำไมทิ้งบอสอย่าง
ทำไม
เออชน
นี้
ถอดแม่งเลย
เฮ้ยทิ้งบอสทำไม
รถใครวะ
แหม
ไม่รู้ยิงมั่วแล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
นี่โอ้โหย
อย่ายิงอย่ายิง โอ๊ตขึ้นเออไป
ชนบอสทำไมกลับมาก่อน
โอ้
อย่าชนบูเชอร์ด้วย
เฮ้ยยังไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ
โอ้ยชน ข้าง
โอ้ยโอ้ย
กลับมาก่อน
โอ๊ต
โอ้ย
ไอ้สัตว์ขึ้นรถ
มันมันคิดติคอนแล้วอุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวตาย
หานละ
ไอ้สัตว์โอ้
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
ตาย
อุ้ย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 
ก็ทำ
แย่แล้ว
แบ็ค ทำไม ชนบอสทำไม
ไปรับแกแล้วแหละกูเลยตาย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำไมมันขับกันเถื่อนนี่
เจมส์ขับเถื่อนมากจริงๆนะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
ตอนนี้ปิงสองร้อย
แม่ถ้าไม่มีปิงนะขับแทนแล้ว
ใครเป็น
โอ้เจมส์เราไปแล้วเราเราเราว่าเราไม่ไหวแล้ว
เออไม่ปิงนะครับ
เจครับไปแล้ว
เราว่าเราแย่แล้ว
ไปเลยออกเถอะ ออกเถอะออกออกออก ผมเล่นมินิละ
นั่น
อือ
ไป เอ้ยเจไปด้วย
มันโดนแล้วหนี
อ้าวไอ้เขาไม่เร็วมาก
ใครใครโดน
อียูเร็ว
คันสีเหลืองอ่ะคัน
ปิงปิงเจ๊ห้าร้อยหกร้อยละ
โอ้โหไฟลุกขนาดนี้
แน่แน่แน่
เดี๋ยวผม adjust
มันแหลกอะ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 
ปิง
อ่ะ
ปิงห้าร้อยแปดแปด
เย่น้ำมัน
และลดลง
ใช้ไงวะ
ลดไหมลดไหมลด
อ่า
ลดลดนะลดนะ
ปิงสี่ร้อยละลดละลดละลดละ
ลดแล้วเย็ดไข่
ลดแล้ว
สามร้อยร้อย
สบายใจไม่ตายแล้ว
เหลืออีกตัวหนึ่งไม่ต้องเก็บแล้วไปเร็ว
เร็วๆเหอะอีกตัวเดียวเอง
อ้าโกโหดล็อก
อู้
เราก็ไปเขาล็อก
แค่อีกตัวเดียว
รถ รถ
แล้วมันล็อกมาแล้วช่าง
เอง
รถ
เขาแล้ว
รถ
นี่ทำอะไรอ่ะราดน้ำมันเลย
ราดน้ำมัน
รถน้ำมัน
ลาดทำไมฮะ
อ่ะปิงเกือบจะปกติสุขล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
เย่
อุ้ยคือน้ำมัน
ดีมากขึ้นเยอะ
เดี๋ยวเจ๊ เจ๊
จุดไฟเร็ว
คือน้ำมัน
จุดไฟจุดไฟเลยจุดไฟ <laughs> ยิงได้ปะวะ
ร้อยกว่า กำลังลดลง
ไฟไม่ลุกวะ
เดี๋ยวมันจะเริ่มเฉาแล้ว
เฮ้ยระเบิด
อ้ว
น้ำมันมันละเหยแล้ว ดูดิหางมาแล้ว
เอ้ยอีกตัวหนึ่งเป็นอยู่ไหน
ลาดเข้าไปลาดลาด
What the fuck
เจ๊จะ
วิ่งหาก็ได้
ไม่รู้
เผาเจ๊จะเผาเลยเหรอ
น่าอะไรเนี่ย
<laughs> เผาเผาแม่งแล้ว
เผาเลยใช่ไหม
เผาแม่งทั้งโบสถ์อะ
เผาให้ได้
ไม่น่าเกิดมาเป็นผู้หญิงเลยเนี่ยน่าเกิดเป็นผู้ชาย
นี่ไงไอตัวอ้วนไอตัวอ้วนอยู่ข้างนอก ออกโบสถ์มา
เบื่อชิบหาย
อ้วนอ่ะฆ่ามันเร็วฆ่ามันเร็ว
เร็ว ไอตัวอ้วนอยู่ข้างนอกออกโบสถ์มาเร็วเร็ว
ไหนว่าอ้วน
ปิงสี่สิบกว่า
เผาเทศแม่ง
ข้างโบสถ์อะข้างโบสถ์ข้างโบสถ์มันเข้าทางข้างแล้ว
จู่
เออน้ำมันน้ำมันหกใส่เออเออ
ปิง
อ๋อโดโดรถเลย
เออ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 
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ปิงสี่สิบ
อ๋อเนี่ย
เชี่ยน้ำมันหรืออะไรวะเนี่ย
ยิงมัน ยิง ยิง ยิงยิง
ไม่รู้ว่ามันเป็นเส้นๆไอ้ผม
บวกแล้ว ยิง ยิงยิง เย็ดใคร
เอ๊ะจะเอาน้ำมันไปเผามันละ
อู้
โอเคนะครับ
มาด้วยปิงเกือบร้อย
เย่
แบ็กรอเราด้วย
แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะดีขึ้นนิดนึง
ข้าพเจ้าปิงเองไง
ใช่ปะ ไอดีเอสมีโฟลี่วะ
นี่ดี ดีขึ้นนิดนึงแล้วเนาะหุ้ยปิงเก้าร้อย
เฮ้ยแต่ตอนนี้ปิงมัน
กรีด
เฮ้ยมันดีขึ้นแล้วปิงเก้าร้อย
ตอนนี้ปิงมันสามสิบแล้วเว้ย
อู้ ฟรีโฟน
รอบอสด้วย
อะไรก็ไม่รู้แมงสาบไปด้วย
ไม่ ไม่ถ้าแบบเหมือนแมงมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยปิงก็จะขึ้นตามนั้นเลย
เอ้ยปืนฟรีปืนฟรีปืนฟรี
เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดยู
โดไม่ทันเนี่ย
แควบ
ตัดหน้าหมดไปบอส
เฮ้ยแมงสาบเราด้วย เฮ้ยเอ้ย
แต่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 
เอ้ยขึ้นได้ว่ะ
แต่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 
เฮ้ยขึ้นสองคนได้ว่ะ
บอสมาทางนี้บอสเอาบอสเอ้ย บอสมา
เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดยูเอ็มพี
แหลมมาก ถ้าตายก็ตายหมู่ค่ะพี่น้อง วะ
ปิงขึ้นละ ปิงจะขึ้นละ
โคตรมันอะ
บอสบอสขึ้นบอส ไปเราไปตายด้วยกัน
<laughs>
โคตรบ้า
เอ๊ะเลยดิบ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 
กระสุนมันเหมือนมันไม่จำกัดด้วยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
จำกัด อุ้ยดิบ
เย่บุงปุงปุงเอ้
เฮ้
ย
ย
เฮ้ย
โอ้ยหวาดเสียว
บายปิงเริ่มเยอะแล้วฮะปิงเริ่ม
ปิงขึ้นแล้ว
เย่
ไอ้ปิงโคตรน้อยเลยเฮ้ย
ปิงขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยรถชน
ใครพลขับวะเนี่ยสุกี้เหรอ
อ่า
อ๋อแล้วเจม
กี้เมื่อกี้ขับโคตรนิ่ม
เจมนั่งหน้าใช่ไหม
เดี๋ยวข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เออเว็บนี้ล็อกแมนมาใช่ไหม
โอ๊ตแกอยู่กับข้าอยู่หรือเปล่า
คือใครวะ
อ่ะโบชนแม่ง
โอ๊ต
เฮ้ย
เออ
โบทขึ้นได้เปล่าโบท โอ้แม่ง
โอ๊ต
แต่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 
ขึ้นได้ด้วย แม่งขึ้นได้ด้วยอ้าวบอสบอสซี่เข้ามาดิบอสซี่ไม่ไม่ทันแล้วอะ
เอาอย่าชนเลย โบ๊ทโบ๊ทเหยียบแม่ง
หรือถ้า
ปิงเริ่มแล้วล่ะเธอ
หรือถ้าตายก็ตายยกห้องอะตรงเนี้ย
เอ๊ะแต่ก็
โอ้ยปิงขึ้นแล้วขึ้นแล้วปิงขึ้นแล้ว
อ่า forward ไปแล้ว
โบ๊ทลงรถโบ๊ทลงรถลงรถสิครับ
forward ไปแล้วหนึ่งพอร์ต
ลงเร็วเร็ว
ปิงเราขึ้นแล้วขึ้นแล้วลงละลงละ
โรสฟลอร์
โอ้ย รถคันนี้มันขึ้นได้ทีนึงสี่คนเลยว่ะ
หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด
เยี่ยม
ขึ้นได้ขึ้นได้แค่ทีละสองพันแต่ว่ารถตำรวจคันนี้ที่ไม่ได้สี่คน
ใช่โคตรเจ๋งอะ อารมณ์เหมือนโจรปล้นธนาคารเลยอะ
ขี่รถเที่ยวตามเมืองไงเนี่ย ไอ้เหี้ยรถมาแล้ว
คนอีผีกะหรี่เนี่ยจริง
กดดิ
ขึ้น
เออนั่นแหละ
โลดาว เอออย่างนี้เลย
ยาว
ตายก็ตายหมดห้องอะมึงอะ
ยาว
เฮ้ยล็อกแมนเมื่อกี้
เฮ้ยแล้วคิดดูไงเนี่ย
เฮ้ย
ยิง
อยู่
ชาร์จใส่เราหรือเปล่า
บนรถแล้ว
อยู่แม่งยืนบนหลังคา
อีกละ
กูปิว
ไอ้โบทตายแล้วครับตายไปหนึ่งแล้วครับ
แล้วโบตายเธอ
เอ้ย
ตายไปได้ไงวะ
โอ้ย
ยิงโอ้โห
อยู่ปิวตกรถไปเลยอะ
โอ้ยมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว
โอ้ยวิ่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาออกมาช่วยกันเลยเนี่ย ถ้าตรงไหนเห็นตรงไหนมันเงียบๆเราออกกันดีกว่า
เออคันนี้เจ๋งจริงโอ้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 
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
มันห้าสิบสี่สิบแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาตรงมุมเงียบๆเราออกกันดีกว่านะ
โอ้โอ้ยิงยิง
โอ้โหกระจายครับ
โอ้ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้โอ้โอ้
ลงไหม
ไป
เดี๋ยวขับขับไปตรงข้างหลังแล้วไปออก
ลงลงไหม ลงไหม
ไปออก
ลง
เดี๋ยว
ลงละ
ขับเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวออกเลย
ลงแล้ว ลงแล้วอันตรายมาก
ออก ออก
ตัดปิงสองร้อยกูบ้า
จะทักสตรีมมาทำอาม่าอะไรนักหนาว่าใครวะอีเหี้ย
อ่าอยู่ไปแล้วครับ
สิ้นสุด ไปแล้ว
เอาขึ้นเลยไม่สาบขึ้นไม่สาบขึ้น
ไปเลย โอ้อะไรวะ
อ่า ขึ้นขึ้น
กดปิดไปละไม่ได้อ่าน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปอย่างอนาถเลยว่ะหอย
อ่านอะไรอ่ะ
อืมเหมือนโฮล่ายังไม่ได้คิวอะไรเลย
หมายถึงทักสตรีมมาถามมาเล่นนู่นเล่นนี่อะไร
ชัดเวละกู
สองแปดแปดห้าสอง
โอ้โหอุ้ยปิ้ว แบ็ค
อุ้ยชน
แบ็คโอเพนขึ้นมาว้าย
อ้า
โอ้ย บ้า
ไปหมดครับพี่น้อง
เหี้ยแล้ว
พี่เจอล็อกเก็ตใช่ไหม
เหี้ย
มีแบกครับสู้ๆครับพี่นะแปดตัวเอง
แปดตัวเอง
ทีเดียวบินอะ
ระวังตัวกะหรี่
มันแหลกอยู่มันแหลกมาก
มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เริ่มแย่ลงแล้วก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เริ่มแย่ลง
หลังหลังหลัง
แปดศูนย์เจ็ดห้า
ข้างนู้นนู้นนู้น
ว่าขึ้นรถไม่อันตรายกว่าเดิมอีกเยอะ
ชีวิตของคนไม่ขึ้นรถจะสุขสบายกว่า
ไป
เฮ้ยช็อปอยู่ตรงโน้นนะไปตรงช็อปแด้ลุยช็อปเลย
มามา ก่อน ขอวิ่งรอบนึง คือมีอะไรหล่นอยู่
เฮ้ยปิงปิงปิงขวดนะลูก
สองศูนย์ห้าหกศูนย์
ก็ ดีขึ้นดีขึ้นแล้ว
เอ๊ะ
ชอบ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  yeah
โพสหก
อ่า
เฮ้ยไอตัวยิงตายเมื่อไหร่วะเนี่ย เยี่ยมแต่ทำไมของมันแพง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 
จะซื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้จะแพงไปไหนเนี่ยโอ้โหต่อ เอ้า
ก็แหมคนนี้ให้ขับรถ
โอเคเสร็จแล้ว
สาย สาย sniper เหรอนี่
แค่
เสร็จแล้วนะ แล้วพวก mod โหลดไงอะ
วัดเข้าไปใน Steam ใช่ไหมครับ ไปที่ library นะ
เฮ้ยแม็กซาไปด้วย
เออ
เย่
แล้วเสร็จปุ๊บโอ้ยเสร็จปุ๊บก็
กดที่ Killing Floor
ได้ครับผมแล้วมันเวิร์กช็อป
ก็เปิดหาใน Workshop อะ
ตังไปอ่ะ
ใช่ เห็นเห็นมีเห็นมีมีรูปรถหน้าปัดรถไหมครับ
ตังตังตัง
เฮ้ย
เออเห็นหลายอันเลย mod
โอเค
โหลดโหลดอันที่เป็น patch ครับ patch สาม
เอ่อบอสขับรถนะบ๊ายบายไปนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีใครเอาตังค์เลย
กด
อืม
เราก็แชร์ตังค์กันสองคน
กดเข้าไปใน patch สาม
อ่ากดแล้วเขามีให้โหลดอะ
เอ่อ
ฮะ
แบ็คจะขึ้นรถไหม
แล้วมันมีปุ่ม subscribe กดปุ่ม subscribe
มามาเติมน้ำมันได้ด้วยเหรอ
สมัครสมาชิก
ไม่เป็นไรกูไว้อะ
มันมีน้ำมันอยู่ใช่ใช่
อ่าแล้วไงต่อ
โอ้
นั่นแหละครับผม แล้วเสร็จปุ๊บก็เข้าไปหาไอ้รูปที่เป็นรูปล้อรถนะครับไอ้ที่เป็น
คนเดียวมีความสุข
mod ของมันอะจะหาหาดูที่เป็นรูปล้อรถนะครับ
เอ้ย
เฮ้ยใครใคร
ไอ้ที่เป็นรูป
ใครขับคันนั้นนะ
แล้วก็ก็กด subscribe รูปล้อรถอีกอันหนึ่ง
หน้าสองอะหน้าสอง
เอ้ยรถตำรวจคันนั้น
อ่ากดแล้ว
คิดถึง
โอเคเข้าเกมอะ
บดขับบดขับบดขับ
แล้วมันยิงแม่งเลย
แค่นี้เหรอ
เอ้ยจำได้ว่าอีกคันนั้น
รถตำรวจติดอะ
บวกแม่งบวกแม่
แค่นี้แหละครับ
ตายยก
งบวกแม่งบวกแม่งบวกแม่
เอ้ย
นี่เลยเหรอ
งบวกแม่ง
เข้าเกมได้เลยครับ แต่ว่าเข้าเกมแล้วต้องรอมันโหลด
อ่าอ่า
เกรียนอ่ะโอ้
ใช่เดี๋ยว
อ๋อ
โบส
อย่างนี้ Dead Space ก็ง่ายดิ
พอเข้าพอเข้า ใช่ เออโบสแล้ว
ใช่อะ
เบียดเลยเบียดเบียดมันเบียด
พอเข้ามาแรกนะโบส ไอ
โอ้ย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 
อุ้ยโอ้ย
เข้ามาหน้าแรกครับ
โบสพอเข้ามาหน้าโบสเห็นขวาบนเนี่ยมันจะดาวน์โหลดอยู่
ชนชนชนโอ้
เฮ้ยอะไรอะรถหมออะ
อ๋อเออใช่
เออนั่นแหละโบส
แบ็คขึ้นรถมา
โอ้ของเรามันมีโหลดเยอะแยะเลย
ห้ามเข้าหน้าอื่นเลยนะ
กูไม่ขึ้น
เพราะเราไปกด Subscribe Dead สปง
ใช่
Dead Space เต็มไปหมดเลย
นั่นแหละ นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละมันก็
กูกลัวไอ้เหี้ย กูไม่ขึ้น
โบสนายต้องรอมันโหลดอ่ะ
ไม่เป็นไรเรา
ยกเว้นโบสจะไป
อู้
ไม่ค่อย
unsubscribe ของ
เลื่อยเลื่อยชนเลื่อยเลื่อยเลื่อย
ก็ ก็คือโบสก็รอทุกอย่างมัน
อู้
complete อะครับ พอ complete ปุ๊บ
ปิวอย่ารถปิวกูไม่ได้ยิง
โบสก็ เกม
เลย
เกมเข้าใหม่เกมช่องเลย
อยู่โคตรเถื่อนอะ
แล้วเราจะดูยังไงว่ามันไปถึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ขวาบนแหละครับ มันจะขึ้น complete เลยถ้าเสร็จแล้ว
เราก็รอต่อไปเราพับหน้าจอได้ไหมเนี่ย
เอ้ย
ได้
ครับหน้าจอไม่มั่นใจว่าเข้าหน้าอื่นไม่ได้
ได้ได้ เพราะเราเข้าเราเข้าแล้วเราพับไปแล้วรอบหนึ่ง
ได้ใช่ไหม เออเราต้องรอโหลด Dead สปง Dead Space เต็มไปหมดเลยเผลอไปกด Subscribe เต็มไปหมด
ชนชนเลยอือหือ
เฮ้ยแต่ก็ดีดีไม่ต้องซื้อมี mod ดีๆกว่า
เฮ้ยเอ้ย
ที่มันขายอีก
เฮ้ยค้างค้าง
ตูม
ใครอยู่ในรถโบ๊ทอ่ะ
ไม่รู้
เอาอยู่ตายตาย
เจ๊มั้ง
นี่เจมส์อยู่ในรถใครวะเนี่ย
ดูตาย
รถโบ๊ทใช่ไหม
เขาเขาอยู่รถแมงสาบเว้ย
เอาเหรอ
ชัวร์ชัวร์ เจมส์รถโบ๊ทแน่นอน
โอ้ เอาสัตว์ โอยมาแล้วกู
พี่โบ๊ทขับรถดีเหมือนกันนะได้
เหรอ
มาโบ๊ทเดี๋ยวเรามาออกรถกันนี้กันเนี่ย
เหี้ยเกือบตายหอย
ตรงนี้มันเงียบ
โอ้โอ้โอ้
เกมตัวซิ่ง
วิไป
อุ้ย ไอสโล
อาร์ ไอพี
โอ้โอ้โอ้ตาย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 
โอ้เดี๋ยว กำลังออกไปยิงแม่งเลยนะ
ยิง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 
โอ้ยิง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 ยังไม่โดนสักตัวเลยโอ้
ชนแม่งชนแม่ง เราควรจะออกรถได้แล้วมั้ง
ไปไปออกเร็วเดี๋ยวกันให้
เราควรจะออกแล้วแต่ว่าแต่ว่าเราถามมุมเงียบๆนะไม่ใช่ออกกันตรงนี้นะ
<laughs> อุ้ย
โอ้โห ออกเลยลูก
ออกเถอะลูกอ๋อ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย ที่หายงานเข้าออกรถแล้ว
ออก
เฮ้ยเลื่อย มาเฮ้ยเอ้ย
go go go
ออกรถออกรถออกรถ
ยังไม่ได้คิวสักตัวเลย
วันนี้เล่นแค่รถไปก่อนแล้วกัน เรามานั่งเล่น Dead Space กัน
เล่นแต่รถอะสิ มันต่างกันยังไงวะเดสเปซ
อู้ตายเอาอยู่
มีผีแปลกๆมา
กูตาย
ขึ้นรถเลยขึ้นรถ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 
กูตาย
ขึ้นไป
เฮ้ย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 แมงสาบ
กูตายโดนเนี่ยกูตายโดนอะไรเนี่ย
ตายได้ไงวะ
รถกระจายอะ
มันจะมีผีแปลกๆมาพี่แบ็ค แล้วก็จะมี แล้วก็เลเวล perk มันจะได้ถึงเวลยี่สิบ
โหดรถอะ
โอ้
เฮ้ย ทำไมมึงมาชนกูเนี่ย
เขาเป่านะ
ขับชนกันได้ด้วยเหรอ
โอ๊ตโอ๊ตมึงเฮ้ยชนกูไอ้เหี้ย
เขาเป่าชนนะ
ออกละเดี๋ยวเครื่องแท็กซี่ดีกว่า
ตบแทบไม่ทัน
ไบโอเพนเดี๋ยวขอตังค์ด้วย
แท็กซี่แดง
เอาตังค์มาซะดีๆ
เอาสิ
เอาสักสี่พันแล้วต้องการ
เออตอนนี้มีสองพันเอาไป
เดี๋ยวจบเว็บมันก็ได้เยอะเลยหลัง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 
ไป
ไปช็อปไปช็อปไปช็อปไปไปช็อป
นายอยู่ไหนกันน่ะพวกนายอยู่ไหนกันน่ะ เอาไปช็อปกันแล้ว
อยู่ช็อปเนี่ย
โด
จอดอยู่
โดโด
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยขี่รถน่ากลัว มึงไม่ต้องตามกูมาแล้ว
เออ
โอ้
เออ
เฮ้ยรถรถรถช่วยช่วยหน่อยช่วยรถหน่อย ช่วยรถหน่อย ช่วยหน่อยช่วยรถหน่อยรถจะพังแล้ว
เอาไม่เลยเดี๋ยวน้ำมันลาด
เผาเลยเหรอ
พวกนายแม่งสันสัตว์สัตว์อะครับพูดได้คำเดียว
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยนวัตกรรมใหม่เนี่ยถังน้ำมันดับไฟ
แต่น้ำมันดับไฟกูงงมาก
หลบหลบหลบ
เฮ้ยอย่าชนอย่าชน อ่า
เพราะว่าเราเอา Dead Space ออกแล้วนั่งโหลดไอ้รถมานั่งเล่นกันก่อนเนี่ย
ห้าพันครับห้าพัน ค่าน้ำมัน
แย่เกิดแล้ว
ลง
โอ้โหนวัตกรรมใหม่ ถังน้ำมันดับไฟ
เอาตังมาเอาตังมาเอามาสี่พันเอามาสี่พัน
ได้ตังค์เยอะจังเลยอ่ะ ไม่ตังค์
สี่พัน
เจ๊จะซื้ออะไร
ซื้อเอเอ
อ่ะ
อยู่นี่เอามาเอาตังมาเอ้ยเอ้ยแบ็คโอเพน
<laughs> ไม่นั่งรถกันแล้วใช่ไหม
เจมไปนั่งรถกับเราไหม
เอาตังมาสี่พัน
เอาสิ
เอาได้
อีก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 เยอะเยอะเยอะ
ไป
ไปไปไป
เอาอีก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 อีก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 
นั่งรถกับเรากันจ้า
อยู่ไหนอะ
นี่ไงอันเดิมเยสเคย
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เอ้ย
อีกนิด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 
ซิ่งดีกว่าว่ะขี้เกียจไม่นั่งละซิ่งมาก
พอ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 
อีกนิดปวดตัวแล้ว
<laughs>
ใครแบบเราบ้างอ่ะ
เดี๋ยวนี้รอด้วยอย่าเพิ่ง
อ้าไฟไหม้
เอเออยู่ไหนวะหาเอเอไม่เจอ
ใครไหม
กลัว
เจอละ
กลัวรถ
ใครจะไปกับพี่บอลต่อ
ไปด้วย
โอเค
ปิงเยอะป่ะ
ไปด้วยโอ้ยใครไปด้วยได้มั้ง
แบ็คเข้ารถมาเดี๋ยวนี้
ไม่ต้อง
เฮ้ย
ไม่ขึ้น
เอ้ย
มาเจ๊มา
กลัว
นั่นเจมส์ใช่ไหม
เจ๊มาเจ๊ ละ
อืม
เย่คือ
เจ๊จะได้พบกับความเป็นหัว
ตายละ
เอ้าใครลงแล้ววะ แมงสาบ
อู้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 หวาดเสียวอุ้ยโอ้โหอุ้ยเอ้ยเจมส์
อู้
ชนกูปะล่ะ ไม่ชนกู
ยังไม่ทันเริ่มมีเลื่อนรถแล้วนะโอ้โอ้โอ้เอ้ยเจมส์เจมส์
เออ
ตายตาย
อุ้ย มาออกกันดีกว่าปะ
โอ้ยอย่า อย่า ทำอะไรรถโบ๊ทนะ
ใครอะอ๋อเจมส์เหรอ
ไอ้ยฝาก
เอ้ยมารอด้วย ไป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 
ออกรถด้วยกันออกรถด้วยกัน
รถจะหมดแล้วกูยังเดินอยู่เลย
สี เราเราเลือดเต็มเจ๊ชิว
เย่
วิ่งรถใครไปด้วย
เสียงน่ากลัวว่ะเสียงอะไรวะ
โอ้โห
อุ้ยแม่งแม่งเจ๋ง
แต่ไอเหลืองแดงขาวเงินเขียวไงเจ๊ข้างหลังเลย
เฮ้ยเสียงรถคันเล็กแม่งเจ๋งว่ะ โอ้โหปิวปิวปิว
ตามไปแล้วตามไปอยู่
ยังไม่ได้คิวอะไรเลย
ระวังแฟดเปลจ้ะแฟดเปล ไอซีแฟดเปล
ยิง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 
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอเหลืองแล้วเจอเหลือง
แล้ว
โอ้โอ้เจมส์เจมส์เจมส์
แล้ว
ครับเห็นอยู่โอ๊ย
เจอเหลืองแล้ว
มันเอาหัวโขกทำไม
อุ้ยชนชนโอ้นาน
แบ็คขึ้นรถมา
โอ้โหเฮ้ยเจมส์อย่าบวกเลยวันเราอย่าบวกเลย
กูกูชนไอ้นี่ไปอ่ะกูชนไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
แฟดเปล่า
กูชนไอ้แฝงเท้าอ่ะ
สภาพแล้วยังอย่าบวกเลย อย่าบวกเลย อันตรายสัตว์
โอ้ยเหี้ยไอ้รถแทรกเตอร์สีเหลืองไอ้สัตว์ตา เหี้ย
ไอ้ แคนนอนเจ๊เราต้องหลบ
โอ้ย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 ปิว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 
โอ้ย
ขึ้นรถด้วยขึ้นรถด้วย
ปิวปิวปิว
เดี๋ยวกูทำ
เฮ้ยเอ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 ้ยเมื่อกี้บัวขึ้นหลังคาอะ
ครับ ขึ้นได้เปล่าขึ้นกันได้เปล่าเนี่ย
<laughs> ขึ้นหลังคาได้ไหม เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนิ่งๆ เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ให้หน่อยอะไรอ่ะ
เออ
ไอ้ไอ้นี่ให้หน่อยดิอะไรวะ
ซ่อมรถนะ
ซ่อมให้หน่อยดิไอ้
โอ้วิ่งเหอะวิ่งวิ่ง
<laughs>
โอ้เฮ้ยค้างค้างค้าง
อุ้ย รถ
ต่อหน้าต่อตา
เราเดินหน้าถอยหลังนะ
ออกมาไม่พลิกล็อกต่อหน้าต่อตา
ไอ้คันเหลือง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจมไปเหอะ
เลย
ก่อน
โอ้โหโอ้โหลง
อันตรายโคตร
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
อ๋อ KF ครับผม
แป๊บก้อย
ตายตาย
กูถามหน่อยไอ้คันเหลืองมึงทำอะไรเนี่ยยกซอมบี้ขึ้นรถไงวะ
กูไม่ได้ทำกูไม่ได้อยู่บนรถ
โอ้ยผมโดนเลือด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 
เนี่ยก้อยเดี๋ยวคันสีเหลืองจะไปหา
คันเหลือง
โอ้โห
อุ้ย
มึงแล้วเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เอส เอส จี กูเกือบหมดแม็กเลยรถกระพังอยู่ไหนกันนะเนี่ยอยู่ไหนกันนะเนี่ย
วิ่งบวกอยู่
อยู่หน้าช็อปเอ้ย
พวกเธอ ไอ้ยา
เนี่ยก้อย
ทำไมทำไมปล่อยให้ผมอยู่ใกล้สองต่อสองอ่ะทำอย่างนี้ทำไม
เอ้ย
ก็เจฟ
ผมก็ตายสิ
เอ้ย
อาร์ พี
<laughs>
แม็กเราเจอเลื่อยวางงานเข้า
ตาก่อนแล้วมึงจะลากกูเข้ามาทำไมเล่า
มาเก็บ เอชเอสจี ให้ผมเลยดิอยู่ผมอยู่ตรงโบสถ์อ่ะ
รถใครวะ
เยี่ยมากอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเจอแฝกฟาวแล้วไอ้เหี้ยไอ้คันเหลืองเจอแฝกฟาว
บ๊ายบายเมียชนกูแล้วกัน
นั่นไงใครเดินมา
เฮ้ยอย่านะอย่านะ
ไม่รู้ละไอสัตว์เรือ
จะดูละ
<laughs> มาแล้วมันมาแล้วมัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เลือดเรือ
มาแล้ว
กระโดดใส่แม่งกระโดดใส่
ใครแม่งตายขึ้นลงวะกูหมั่นไส้เลยใครวะป้อง
โอ้ยเลื่อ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 ยปล่อย
อ่า
ข้าวะ
สุกี้แม่งเถื่อนวะ
เหี้ย
เสียงรังเกียจวีดวีดวีด
เฮ้ยมีคันหนึ่งต้องหน้าโบสถ์อะก้อย
เรื่องดิ พี่
ไอ้
โบ
มันจะ
เหี้ยไม่เถื่อน
ทผี
อุ้ยอุ้ยแดงแดงแดง
โบทผีเอ้ยโบทมึงปืนอะไรวะเนี่ยอีกวะ
ก้อยมีคันหนึ่งตรงหน้าช็อปไอ้คัน
เอ็มโฟร์
มึงไม่ต้องลาก
เหลืองอะ
โอ๊ยกูไม่ขับรถขับรถแม่งตายสัตว์
มา เวแล้ว
อ้าวบอสไอ้ข้างหลังมึงข้างหลังวิ่งตามมึงอะวิ่งตามไอ้แว่น
อุ้ย บวกไอ้ นี่ลงไปนอนครับ
เออ
โบทแม่งวิ่งอย่างเดียว
<laughs>
โคตรเกลียดนะ
เกียนแบบ
อ้าวตึงโป้นะครับพี่น้องตอนนี้ ที เอส หลุดไปแล้ว มีเราหลุดอยู่คนเดียวซะด้วยนะครับ <laughs> ช่างแม่ง เงียบเลยอะ เงียบ เฮ้ย ที เอส หลุดอะ แล้ว
เขาจะออกไม่
เย่มีอะไรน่าซื้อบ้าง ดู โอ เอ็ม เค จัดหนักเลยครับพี่น้อง เออบอสมานี่ว่ะ เย่ เจมไปคันไหนไปด้วยไปด้วย เฮ้ยรถบรรทุกเฮ้ยรอด้ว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 ย
เฮ้ย คันนี้เทพสุดครับ
โอ๊ยโอ๊ย
มีมีคันเหลืออีกคันนึงมีคันเหลืออีกคันนึงตรงตรงเนี้ย โอ้ยไอ้คุกเนี่ย
อุ้ยคันนี้เทพสุดแล้ว
ลืม
เย่ติดแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล
ติดแล้วยะ
complete
ไม่ต้องไป
เออ
แล้วอะ
ในเกมแล้วในเกม
แย่
เสร็จแล้วอะต้องออกเกมเข้า
เสียงดัง
เออเออ
ใหม่รอบนึงใช่ปะ
ไม่ไม่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่แล้วจ้า
ไม่นี่
แล้วเรากด อ๋อสรุปยังไง
เหรอผมเอาเกมเข้าใหม่
บดไม่ออกอ่ะ
อ้าวทำไมคันนี้มันยิงอะไรไม่ได้เลย
เล่นได้เฉยเลย
อ๋อมาสายแท้งอย่างเดียวมันยิงอะไรไม่ได้เลย
เราเราออกแล้วกัน แล้วเวลาจะสร้างสร้างยังไงอะ
เอ้ยนี่เรานั่งอยู่ท้ายรถนี่หว่า
เวลาจะสร้างก็ ก็เหมือนกับคีย์ห้องปกติครับแต่ว่ามันจะมีให้เลือก Killing Floor กับ Vehicle Mod อะถ้าเกิดว่ามีไอ้ Vehicle mod อะไรนั้นเรียบร้อยก็เรียบร้อย
เออถามหน่อยใครนั่งอยู่ท้ายรถบรรทุกกับเราเนี่ย มันนั่งเฉยๆยิงไม่ได้ด้วยอ่ะ
อะไรใคร
อ๋อเจอแล้ว เออเจอแล้วมีแค่สองมีแค่ด่านเดียวไม่เหรอเวสต์ลอนดอน
มันไว้บวก
ใช่ก็นั่นแหละไอเวท
นั่นไง
เฮ้ยวิ่งวิ่งดิวิ่ง
อ่ะบด
เล่นแบบ normal ใช่ไหม
วิ่ง วิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่ง
ชิบหาย ขับรถซิ่งเลยลูก
อาจจะ
วิ่ง
ให้ผมคีย์ให้เลยไหม
ไผแล้ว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 
ขับรถขับรถขับ
ไปแล้ว
งั้นผมคีย์รอเลยนะ
รอด้วยรอ
พี่
เดี๋ยว
ด้วย
ครับผม
ใส่รหัสไปด้วย
รอด้วยรอด้วย
รหัสหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะ
อุ้ยโบ๊ทโบ๊ท อย่าโบ๊ท
รอด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่มัน
เออ
ต้องดิฟ
ว้ามาหน้ารถอะไรอย่างเงี้ยมือ
เครียดดิ
รอด้วย
หมดแม่ง
รหัสหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
ใครตัวโดนไปแล้วกัน
จ่าจ่าเราอยู่
อยู่ไหนแล้ว
ไอ้คัน
ไม่จะ
วะ
เหลืองสองคันน่ะ
เออเดี๋ยวเรารอไม่เป็นไร
บอสอยู่ไหนวะบอสอยู่ไหนวะ
ไอ้โบ๊ทนี้
โอ๊ย
อ้าวเละไปแล้วครับ
เออไอ้เชี่ยโบ๊ท
ตายเลย
ดูบายอะไรปารีสโอ้
มดอุตส่าห์ซื้อ L แอล
โหโห
พี จี แอล พี จี
ตายเพราะมึงอีกแล้วอะไรเนี่ย
จะเอาแก๊สกันนะ แอล พี จี
อาร์ พี จี
อีพองเออ เอียติดบั๊กเลย
โอ้ยนั่นบอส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 
เชี่ยไปไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปเฮ้ยโดนยิงเหรอเฮ้ยไปไปไปโอ้ยหนีแล้วกูลงแล้ว
เย็ดข้างหลังโอ้โอ้
เชี่ยกูลงแล้วบ๊ายบาย นั่น
ตูม
เหลือเหลือกูกับยูเชี่ย
อ้าวเหลือกูคนเดียวเหรอที่อยู่ในรถอ่ะ
อู้ไพ่แล้วไพ่แล้วไพ่แล้วบึ้ม
ถ้ายังไม่ตาย
ตายเชียงรอ
ยูกูอยู่นี่
เฮ้ยมึงอยู่ไหน เร็วแล้ว
เลี้ยงหากันแล้วดู
เฮีย
มายังวะ
กูทำไงก้อยอย่าทิ้งกูไปนะ
อยู่ อยู่
อย่าทิ้งกูไปนะ
มึงป้องกันให้กูด้วยขอบคุณบ๊ายบาย
เอ๋
เอาอีกคนนะ
ฮะ นู่นไงรถ
นู่นบอสอยู่นู่นบอสอยู่นู่น
ไอ้มึงไม่ต้องขึ้นมากูกลัวมึง ไม่บัก
เฮ้อเฮ้อฮ่าฮ่า
ปุ้ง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 
แม่ชนะไหมเนี่ย
เอ๋ จะเอ๋
ก้อยนั่นไงรถ
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอยู่ข้างหลังกูบอสบอสบอส
มีใครเห็นกูไหม
ก้อย
ไหนไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่
ไหนแล้ววะบอส
กูอยู่นี่
เฮ้ยค้าง
นั่นรถขับไม่ได้
ต้องส่อง ส่องไฟบอก
บอสอยู่ไหนวะบอสวะบอส
อยู่นี่
แบ็คลงไปเลย
ต้องส่องไฟบอก
งั้นเราเดินหาบอส
อยู่นู่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นรถเนี่ยเขาคันนี้เลยคันเนี้ยรีบขึ้นเลยยู
นู่นน่ะบอสหรือเปล่า
ไหนวะ
ขึ้นเลยยูแล้วปุ๊บนั่นแหละอ่า
อู้ไพ่แล้ว
เย็ดใคร
โอ้ยโอ้ยยูโอ้ยยูโอ้ยบึ้มเรียบร้อย
เอา
เรียบร้อยบินเลยอะ
เอ๊ะ
ไอ้หอยกูขับรถไอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงหน้ารถกู
โอ้โหมาเต็มเลยมาเต็มเลย
เจทางนี้
เจ๊อย่าเดินมาทางนี้เจ๊มา
ระเบิดสิครับระเบิด
บอสมาแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้ว
แบ็คทางนั้นเดี๋ยวมันมานะมันตายอ่ะ
เรียกเพื่อนอยู่ทางนี้
ไหนวะไหนวะ
เปิดปิดไฟอยู่เนี่ย
อุ้ยไผ่แล้วไผ่เฮียไผ่ไผ่พ่อเหรอ
โอ้โอ้โอ้
แฟนเป็นปลาล่าแฟนเป็นปลาล่า
ต้องบวกดิเจอบอสมือต้องบวก
ฮัลโหล
หา
มันเลือกอาชีพไม่ได้เหรอมีแล้วอ่ะ
เย่ล้มแล้วล้มเลย
เลือกไม่ได้หรอกเลือกไม่ได้
กูเผา
เลือกไม่ได้ครับเลือกไม่ได้เป็น
อ๋อนี่ต้องเล่นตามที่มันกะตามที่มันบอก
เฮ้ยรถมีใหม่รถเกิดใหม่รถเกิดใหม่
เฮ้ยมันเดินไปด้านนู้นแล้ว
มันเป็นคนละโหมดเลยครับ
งั้นเราลองเข้าไปลุยก่อนแล้วกัน
แบ็คแบ็คออกจากรถมาแล้วก็มาขับรถเร็ว
จบแล้วเรียกด้วยจบแล้วอย่าออก
อุ้ยนั่นโอ้โหเหลือง
อุ้ยเชี่ย
ออกไปนี่
แดง
มา
ไล่
มาเชีย
ออกมา
ออกมา
แบ็คเดินตรงเลยเดินตรงเดินตรง
แล้วรถมันอยู่ตรงไหนบ้างวะเนี่ย
ตรงไปตรงไป
ในโบสถ์มีรถ
ตรงไปเลยตรงไปดูดูให้อยู่
ในโบสถ์นี่นะ
อุ้ย
อุ้ยมีรถคันหนึ่งไอ้โบ
แบ็คไม่ใช่ไม่ใช่ตรงไปตรงไป เออนั่นแหละถือมีดตรงไปเลย
ไม่ใช่รถนะสัตว์ เสียวมากเลยเหี้ย
นี่จะชนแม่งเลยอุ้ยรถขับยากจัง
ดู ดูให้อยู่ดูดูให้อยู่ไปเลยไปเลยดูให้อยู่
อุ้ยอุ้ยบอสอยู่นู่น
จะมีรถคันข้างหน้า
อุ้ยชนอีกแล้ว
ยูบอส
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วนะ
เชียร์แล้วมึง บายบายยู
โอ้โห
จะเอ๊ะเออไม่มีเนี่ย
เฮ้ย เจ๊ค่ามัน
มัน
เอา
เลือด
เกินตัว
ไอ้ห่า
แค่เก้าร้อยเองเจ๊อย่าไปกลัวเจ๊
ไม่มีไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่แบ็คทางนี้
ไอ้เหี้ยตายเลยรถระเบิด
ตรงไปตรงไป
เออ
เชียร์
ใช่ใช่ตรงนั้นจะมีรถแล้วจะมีรถแล้ว
เย้ กูคิวกู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
คิวกู
เฮ้ย
เย็ด
คิว
เฮีย
เย็ดเย็ด
yeah
เฮีย
แล้วบอกว่ามันมันเลือดแค่แปด
โคตรสัตว์อะ
yeah
ร้อยเองอะพี่
ไอ้เชี่ยรถอยู่ไหน
เล่นยางเล่น
เก้าร้อยห้าเพราะว่า
fuck yeah
ยาง
อันนี้เล่น
กูหนีตาย
กูคิวไว้
เล่นยางเล่นยาง
เล่นแล้ว
มาขี่ให้แล้ว